สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พัชนีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่พัชนีครับ
อ๋ออาสาอมิตรพุทธ
<laughs> วันนี้ว่ายนานหน่อย
อ๋อเป็นไรคะ
ผม จิตใจช่วงนี้ไม่รู้เป็นไง
ทำไมล่ะคะ
อืม สับสน
ทำไมคะ
นะ
มีหญิงเข้ามาเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ พูดเป็นพูดไปอย่างนั้นแหละครับ จะได้พูดเข้าถึงเส้นที่กำลังจะพูดถึงวันนี้นะฮะ คือเส้นใจ
อืม อืม
นะฮะเราพูดถึงมากมายนะฮะเส้นใจส่วนมากที่เราพูดถึงนะฮะเป็นเส้นใจที่ยาวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งถ้าในคลิปก่อนหน้านั้นก็จะมีที่ยิ่งถ้าเกิดยาวถึงเนินพฤหัสหรือแม้กระทั่งบกเข้า อังคารอังคารสูงนะฮะ
หรือลายมือขาดอ่าก็ได้
ครับหรือลายมือขาดพวกนี้แล้วโอ้โหเป็นคนที่
ค่ะ
work แสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบนะฮะ
ค่ะ ขาดซ้ายขาดขวาก็ต้องมาดูกัน
อ่าเป็นคนที่อดทนอะไรอย่างนี้รับผิดชอบถ้าเกิด
ค่ะ อดทนต้องมือเป็นสปริงแข็งด้วย
มือแข็งด้วยต้องต้องต้องประกอบกันด้วยนะฮะนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่มันจะมีมือหนึ่งที่ผมเคยเห็นบ่อยๆเหมือนกันนะฮะ
ค่ะค่ะ
และไม่ค่อยได้นำมาพูดในรายการของเราสักเท่าไหร่นะฮะบังเอิญไปเปิดหนังสือนี่นะฮะซึ่งมีหลากหลายลายมือครบถ้วนหมดทุกอย่างนะฮะ
ค่ะ อืม
มันก็มีตัวอย่างที่ฮ่า น่าจะเอามาพูดถึงนะครับ
เดี๋ยวนี้เวลาพี่ดูลายมือให้ลูกค้าไป
ครับ
พี่มองเห็นกลายเป็นเหมือนอ่านนิยายเล่มหนึ่งแล้วพี่ก็นั่งคุยกับลูกค้าสนุกสนานเฮฮาละ เดี๋ยวนี้มันมันเลยการทำนายไปแล้ว
มองมือเหมือนเห็นนิยาย
มันเหมือนการอ่านนิยาย
เออเป็นนิยายชีวิตได้นะ
เล่มหนึ่งอ่านนิยายชีวิต
มันเห็นมันเห็นทั้งชีวิต
ใช่
อ๋อ
คือชีวิตมนุษย์เนี่ยนะคะทุกคนเกิดมาในโลกนี้
เออ
ทุกคนกำแผนที่มาแล้ว
อืม
เขาบอกเลยว่าเดินไปเอา สี่เมตรจะเป็นเหวห้าเมตรจะเป็นบ่อต่อไปจะเป็นซุปเปอร์ไฮเวย์เขาจะบอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไว้เสร็จแต่ส่วนมากที่คนที่ไปไม่สำเร็จก็คือเลี้ยวผิด
อืม อื
ถ้าพี่เปรียบเหมือน
ม
เอ่อถ้าพี่เปรียบก็เหมือนคน
อืม ครับ
ที่อ่านแผนที่ชีวิตคือเป็นนายพราน
ครับเออ
ที่ชำนาญป่า รู้แผนที่ในป่าทุกตารางเมตรและก็รู้แผนที่ชีวิตของอ่า
เออ ครับ เออ
คนที่เกิดมาในโลกนี้นะคะพี่คือผู้อ่าน แต่พี่ไม่สามารถจะไปทำว่าอ่ะคุณจะตกเหวอ่านให้พอคุณจะเดินไปที่เหวพี่จะไปทำพิธีให้เหวนั้นกลายเป็นซูเปอร์ไฮเวย์ไม่มีทาง
อืม
บอกอย่าไปนะเหว จะไปอ่ะเอองั้นมึงก็ไป
อืม อืม
เข้าใจใช่ไหมฮะ
โอ้โหอันนี้ทำให้ผม เมื่อกี้ช่วงที่ฟังพี่พัชนีนะครับก็ความคิดมันว้าวเข้ามาอีกแบบหนึ่งเลยนะฮะ ตอนที่พี่พัชนีบอกว่าเหมือนกับว่า เหมือนอ่านอ่านแล้วเหมือนอ่านนิยาย อ่านนิยายของคนคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
มันเหมือนกับเหมือนหรือว่าเราอาจจะอาจจะเปรียบเทียบเหมือนกับการอ่านแบบเหมือนลงละครชีวิตชีวิตชีวิตหนึ่งนะฮะ
ฉะนั้น นักการเมืองเวลาสมัครท่านก็ควรที่จะเอาแผนที่ชีวิตท่านออกมาเปิดเผยด้วย
ครับครับ เออ เออ
มีหน้าท่านแล้วก็มีหมายเลขแล้วก็มีมือด้วย
นะ ครับครับ
ทั้งสองมือนะคะ จะรู้อ้อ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 
เออถ้าถ้าคนอ่านเป็นเยอะๆนะฮะก็จะรู้หมดเลยเพราะฉะนั้นนักการเมืองพอรู้อย่างนี้เขาก็จะไม่เปิด
โอ้โห รู้เลย อ้าวท่านท่านต้องแฟร์ดิคะ
<laughs>
ท่านต้องแฟร์ดิคะจะรู้ว่าเออคนนี้รับผิดชอบไหม
ครับครับเออนะฮะ
อ่า คนนี้เป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไง
เออ ครับ
คนนี้ตอนนี้มานี่จนหรือรวยมาอ่ารู้เลย
อืมอืมครับก็อย่างที่พี่มีพูดนะฮะว่ามันเหมือนอ่านนิยายของชีวิตมานี่
อืม อืม
พอดีเมื่อกี้ผมก็นึกถึงเฮ้ย ถ้าเป็นเหมือนกับอีกแบบหนึ่งก็คือเหมือนโรงละครของชีวิตใช่ไหมฮะ
อืมอืมอืม
แล้วพี่พัชนีนี่เหมือน ผมว่าเป็นเหมือนผู้กำกับเลยนะ
แต่เขาจะ
พอพอเรามาอ่านพี่พัชนีพอมาอ่านนี่นะฮะ
อืมอืม อืมอืม
พี่พัชนีเหมือนกับว่าเป็นผู้กำกับคนหนึ่ง ซึ่งจะมาคือผู้กำกับก็จะสามารถที่จะมาบอกว่าเฮ้ยอาจจะเปลี่ยนเส้นทางนิดหนึ่ง
อืม
กำกับชีวิตของคุณให้แบบว่าปุ๊บแล้วมันจะบทของคุณก็อาจจะดีขึ้น
คืออย่างนี้
ใช่ไหมฮะ
อ่ะเดินไปอีกห้ากิโลเมตรจะเจอบ่อน้ำ
เออ เออ
นะ
ครับ
บ่อน้ำนั้นเนี่ยน้ำจะผุดขึ้นมาเลย
ครับครับ
สามชั่วโมง
ครับ
ล้นฝั่งล้นตลิ่ง
ครับ
ให้สูบเอาไว้หรือตักให้เร็วที่สุดเพราะสามชั่วโมงมันจะหายไปแล้ว
เออ เออ
ข้าก็เดินเอื่อยเอื่อยลงไปอาบยื่มเย็นสบายใจแล้วข้าก็นั่งมองตลิ่ง
เออ ครับ ครับ ครับ
สามชั่วโมงน้ำแห้ง
เออ
ไม่ได้อะไรเลย
ครับ
ฉะนั้นถ้ามาหาพี่พี่บอกเอ้ยอีกสองปีข้างหน้าตรงนั้นจะเป็นอย่างนี้งี้โกยให้เร็วที่สุด
อืม
ที่บางคนบอกเวลาดวงดีหนูก็ได้นิดเดียว
อืม อืม
ก็เวลาฝนตกหนักดันกระป๋องไปลองใบนิดเดียว
อืม
แทนที่ถ้ามีไดโวสูบขึ้นมาใส่แท้งสักร้อยแท้งเวลาน้ำแห้งใช้หมดไหมไม่หมด เวลาจังหวะมาไม่รู้จักลอง
อืม
เข้าใจใช่ไหม
ผมผมพอฟังตรงนี้ผมขอเปลี่ยนคำพูดเมื่อกี้
อืม ว่า
ไม่ใช่ผู้กำกับละ คุณน่ะแหละกำกับชีวิตตัวเอง
ใช่
แต่พี่พัชนีเป็นเป็นเหมือนกับคนที่ช่วยเขียนบท
อืม
คือบทที่มันเขียนจริงๆแล้วก็คือบทของเอ่อไม่รู้เทพอะไรโอเขียนไว้นะ
อ่า
เราก็ไม่รู้เนาะมีกรรมหรืออะไรก็ซึ่ง
ค่ะ พี่เป็นผู้แปล
ฮะอ๋อเออใช่เป็น
ผู้แปล
ผู้แปลผู้อ่านแล้วเป็นผู้แบบมันเหมือนกับ
บอกแปลภาษา สวรรค์นะกันให้คุณรู้
เออ เออเออเออใช้คำนี้ดีครับแปลภาษาสวรรค์
อืม ให้คุณรู้
ให้คุณรู้
ค่ะ
แล้วคุณก็ต้องไปกำกับชีวิตของคุณให้
ใช่
ให้แบบอย่างที่พี่พินีแนะนำด้วยนะฮะคุณถึงจะไป
ค่ะ ค่ะ
work หรือไม่ work ได้
ใช่ค่ะ
นะฮะถ้าไม่ work ก็อย่างที่อย่างที่เมื่อกี้ว่าเออ
อืม
โชคเข้ามาแล้ว
เวลาดวงดีไม่โกยพอดวงตกมานั่งบ่น
ไม่โกย นะฮะเออ
อืมเหมือนเงินตอนนั้นไหลมาไม่เอา เพราะไม่รู้
อืม
แล้วของท้ายพูดไง
ครับ
ก็ผมไม่เจออาจารย์ เป็นความผิดของอาจารย์ที่ไม่ออก
อืม
YouTube เออไปงั้นไปกัน
อืม
ตอนนี้ลูกค้าเก่ากลับมาเยอะมาก
ครับนะฮะอันนี้คำนี้ดีมากผมชอบมากอ่านภาษาสวรรค์นะฮะเป็นเหมือนกับไม่รู้อ่านไม่รู้รู้ได้ยังไงผมก็ยังงงๆอยู่แปลภาษาสวรรค์ได้นะฮะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ แปลแปลแปล อืมค่ะ
ผมอยากจะช่วยให้มาแปลภาษาสวรรค์ไอ้ตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะได้ค่ะ
คือเส้นใจอย่างที่ว่าไว้นะฮะ
อืมอืมอืม
คือเส้นใจนี้มันสั้นมากนะฮะ
ค่ะ
มันหมายความว่าอย่างไรนะฮะ
ค่ะ
พี่มีช่วยแปลภาษาออกมาให้ให้หน่อยนะฮะสำหรับบางคนที่แบบเฮ้ย
โอเคค่ะ โอเค
เรา เราจะกลายเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบงี้เหรอ
อ่าโอเคนะคะอ่ะโอเคนะคะ
อะไรอย่างนี้นะฮะ อาจจะน้อยใจ ครับ
นะคะ คือคนนี้นะคะเราต้องมาดูก่อนนะคะอ่ะ
ครับ เส้นใจนี่นะฮะ
เส้นใจสั้นในมือขวา
นี่ นี่เลยฮะสั้นสั้นสั้นนิดเดียว
นะคะ อ่าเส้นใจสั้นในมือขวา
ครับ
เส้นใจสั้นในมือซ้าย
เออ เส้นใจสั้นทั้งสองเส้นเลย
นะคะ เส้นใจสั้นเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าคนนั้นเป็นคนปฏิบัติ
อืม
จะกลายเป็นไม่ยึดติดปล่อยวาง
ปฏิบัตินี่คือปฏิบัติธรรมใช่ไหมฮะ
อ่าค่ะค่ะเป็นคนถ้าปฏิบัติอยู่ในธรรมะของพระพุทธองค์เขาจะไม่ยึดติดละ
อื ม อ๋อ
ปล่อยวางไปเลยปล่อยวางไหมเอามาดูปล่อยวางเรื่องงาน
อืม
ไม่ยึดติดให้ตำแหน่งก็ได้ไม่ให้ก็ไม่ได้ไม่ให้ก็ได้ ธุรกิจก็วางแผนเป็นระบบและปล่อยวางดูห่างๆ
อ๋อ อ๋อ
ครอบครัวก็ชี้แนะแล้วก็ปล่อยวาง แต่ถ้าต่างกลับกันถ้าเป็นคนมือนิ่มเหลวนั้นเรื่องแฟน
อ๋อ
นะไม่ใช่มือนิ่มเหลวอ่าเป็นคนไม่ขี้หึง
อ๋อ
จะไปไหนก็ช่าง
อ๋อ
ถ้าเธอไม่พอใจฉันเธอก็เลิกได้ ฉันไม่ยึด
อ๋อ
นะคะมือขวาก็เหมือนกัน นะคะถ้าทำธุรกิจก็วางระบบแล้วยังไงก็ช่างมัน หรือถ้าทำงานก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคนเนี้ยความรับผิดชอบก็ไม่ได้ ไม่ยึดติด
ไม่ยึดติดถ้าไปทางทางบวกก็คือปล่อยวางแล้วก็วางแผนให้คนอื่น
อ่า อ่า
ถ้าไปทางลบก็คือกูไม่ทำ
ไม่ทำปล่อยวาง
<laughs> เออ
นะคะอ่ะมาดูหมาย
อย่างที่พี่ว่าจริงอะแต่ละเส้นมันมีทั้งดีและเสีย
ค่ะอืมอืม ใช่ค่ะ
นะฮะคุณต้องหาจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองให้ได้
ค่ะ อืมค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าคนนี้เข้าสู่การปฏิบัติเขาจะวางได้เร็ว
อ๋อกลายเป็นอย่างนั้นไป
ค่ะไม่ยึดติด
อืม
โอ้แฟนเธอมีเมียน้อยเรื่องของเขา
อ๋อ
อืม
มีคนอย่างนี้ด้วยนะ เนาะ
นี่ไงบางคนเขาก็ไม่สนใจ
แล้วฮะเออสบาย
น้อยแต่น้อย
เออแต่ถ้าเป็นถ้ามีลายมือแบบนี้ก็ถ้าเราแนะนำแบบนี้เขาก็เอออ๋อทำได้ทำได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เออ
อันนี้เรื่องส่วนตัวตรงนี้เราจะไม่ไปยุ่งกับเขานะถ้าเขาปล่อยวางก็เรื่องของเขาเป็นการปล่อยวาง
ครับครับ อืม อื
แต่ถ้าคุณจะไปรับคนแบบนี้เข้ามาทำงานเนี่ยก็ต้องระวัง
ม <laughs> เออใช่
เขาจะปล่อยวางตลอดมันก็ไม่ได้
ใช่ มีแต่ละเส้นมีดีมีเสีย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วเราก็หาจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเอง
ถ้าไปจ้างคนนี้มาทำงานเส้นใจสั้น เอ่อตรงเนี้ยเอ้ยเป็นหัวหน้าแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าเออ นี่คุณลูกน้องคุณแผนกเนี้ยมันไม่ทำงาน ก็ปล่อยเขาไปเถอะเดี๋ยวเขาคงปรับปรุงตัวได้อมิตรพุทธ <laughs>
ดีไหมมันดีไหมเนี่ยถ้าได้ลูกน้องดีๆเข้ามามันก็มันก็ดีจริงนะไอ้สไตล์แบบนี้ก็ดีถ้าได้ลูกน้องที่แบบว่า
อ่า อ่า อ่ะนี่เธอฉันเห็นสามีเธอนั่งรถไปกับผู้หญิงเนี่ย ไปนู่นเข้าโรงแรมม่านรูดเลอก็แล้วแต่เขาปล่อยเขาไปเถอะ ดีไหม
อืม เบาเบาแรงเราว้าว เฮ้ย เออนะฮะคุณผู้ชายนี่
อ่า
เริ่มตาลุกเริ่มมองเห็นเฮ้ยต่อไปเราหาแฟนเราหา
มันต้องหาแฟนเส้นใจสั้นในมือซ้าย
เราหาแฟนเส้นใจในมือซ้าย ใจสั้นๆเนี่ย <laughs> อ่านี่นะก็แล้วแต่นะฮะ ก็ เอ้าทั้งหมดทั้งมวลนี่นะฮะมาปรึกษากับพี่พัชนีได้เสมอมาวางแผนนะฮะ
อืม อ๋อแต่ถ้าเส้นใจสั้นก็ไม่ต้องมาหรอกค่ะ
ฮะ
บอกอะไรเขาก็ปล่อยวางแล้ว
มามามันจะได้รู้จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองแล้วก็นะ
อืม
เส้นไหนผมว่าควรจะมาปรึกษา
บางคนมาเนี่ยอาจารย์หนูจะขายที่หนูต้องการราคาเท่านี้เท่านี้โอ้คุณไม่ลดราคาให้เขาก็ขายไม่ได้
อ่า
แล้วถ้าหนูบอกยี่สิบล้านควรจะลดให้เขาเท่าไหร่ก็คุยกันสิ
อืม
จะจะไปรู้ว่าเท่าไหร่แต่คุณต้องลด
ครับ
ถ้าไม่ลดก็ขายไม่ได้
อื
อะไรประมาณนี้
ม
บางคนมาเอ้ยคุณอย่าลดราคานะที่แปลงนี้เขาสู้ราคาอะไรอย่างเงี้ยก็จะวางแผนให้
ผมพี่จะยังรู้ตรงนี้นะฮะ
ค่ะแล้วก็ได้ค่ะแล้วก็วางแผน
คือพอมาดูพี่พัชนีจริงๆแล้วนะฮะพี่จะเอาเส้นลายมือนี่เป็นเรื่องหลักนะฮะแต่จะมีอย่างอื่นมาประกอบด้วยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งเอ่อเลขศาสตร์ใช่ไหมฮะแล้วก็การอะไรนะการวาง
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะคือเขาเรียกว่าเล่นดาวให้เป็น
การเล่นดาวเล่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะด้วยนะฮะไม่ไม่ใช่แค่แค่ตรงนี้แต่แต่ต้องเอามือลายมือเนี่ยเป็นหลัก
ค่ะ ต้องอะไรมือเป็นหลักค่ะ
นะฮะนะครับเพราะฉะนั้นก็มาพบกับพี่พัชนีได้เสมอนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
วันอะไรบ้าง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
ตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่หน้าจอนัดเวลาก่อนมานะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ นัดเวลาก่อนมา
ครับ
ค่ะ
ส่วนคลิปนี้
ก็หมดเวลา
ครับ
นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกท่านโชคดีนะคะก่อนนอนนะคะพยายามนะคะ ถ้าสวดมนต์ไม่ชอบสวดมนต์ก็ภาวนาจนหลับไปหัวถึงหมอนก็ภาวนาจนหลับไป
ครับ อืม ครับ
นะคะตาม ที่หลวงปู่ฤาษีลิงดำท่านสอนไว้นะคะ
อืม
วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ